สวัสดีค่ะแฟนเพจ MG ของเจี๊ยบทุกท่านนะคะ วันนี้เจี๊ยบมากับรถยอดฮิตค่ะ MG 4D นะคะ เป็นโฉมใหม่ล่าสุดปี 2025 ของเราค่ะ คันนี้เจี๊ยบแปลงโฉมนะคะ ใส่ชุดแต่งนะคะ Metal Blue ชุดใหม่ล่าสุดของเจี๊ยบค่ะหล่อสปอร์ตมากๆเลย และรถคันนี้นะคะ เป็นดอกเบี้ยแคมเปญพิเศษด้วย เจี๊ยบมีการติดตั้งค่ะฟิล์มเซรามิกให้รอบคัน แล้วก็ติดตั้งกันสาดให้ เรามาชมดีกว่าว่ารถคันนี้เมื่อคุณลูกค้าเลือกชุดแต่งชุดนี้แล้วจะมีความสปอร์ตขนาดไหนเริ่มจากด้านหน้าเลยค่ะ ด้านหน้าของคันนี้นะคะ เริ่มจากไฟหน้าไฟหน้าค่ะ รุ่น D นะคะ จะเป็นไฟหน้าที่เป็นชุดโคมไฟหน้าเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นไฟ daytime นะคะ หรือไฟเลี้ยวไฟสูงต่ำก็จะอยู่ในโคมไฟหน้านี้เลยนะคะ ส่วนตัวนี้ค่ะจะมีการเสริมหล่อด้วยงานของ metal blue สังเกตไหมคะว่าชิ้นชายล่างของ metal blue เขาจะใช้สีดำด้านเน้นความสปอร์ตแล้วก็ตัดด้วยสีเดียวกับตัวรถก็คือตัวสีเทานะคะ ตรงชายซ้ายขวา การลงรายละเอียด detail ของเขาอ่ะเขาจะมีขีดอะค่ะ3จุดแบบนี้ แล้วก็มี nameplate คำว่า metal blue ให้กับคุณลูกค้าด้วย บอกเลยคุณลูกค้าเลือกชุดนี้นะคะ หล่อสปอร์ตแน่นอนค่ะ ส่วนคันนี้จะต้องแจ้งก่อนว่าเจี๊ยบอะค่ะ มีการนำโลโก้นะคะ ไปพ่นเป็นสีเดียวกับตัวรถเลย ส่วนงานด้านข้างนะคะ จะมีการเสริมหล่อด้วยสเกิร์ตของ metal blue สเกิร์ต metal blue คุณลูกค้าสังเกตนะคะ คุณลูกค้าจะดูเลยเนี่ยค่ะ คือตรงชายล่างแล้วก็ด้านท้ายนะคะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็มีคำว่า nameplate metal blue ส่วนตรงนี้ค่ะคุณลูกค้าจะเป็นสีดำด้านนะคะ ตัดให้กับตัวงานสเกิร์ตนะคะ จะต้องบอกเลยว่าการออกแบบดีไซน์ของ metal blue ใช้งานสีที่เหมือนกับตัวรถมากๆนะคะ แล้วก็เน้นแนวสปอร์ตด้วยนะคะคุณลูกค้า คันนี้นะคะจะมีการติดตั้งนะคะ ตัวกันสาดให้กับคุณลูกค้า ติดฟิล์มเซรามิกรอบคันนะคะ ก็คันนี้ติดบานหน้า 60 รอบคัน 80 ค่ะคุณลูกค้าค่ะ ก็จะเน้นความมืดนิดนึงค่ะ ท้ายรถของ MG4D ค่ะโฉมใหม่ล่าสุดจะต้องบอกเลยคุณลูกค้าได้สปอยเลอร์แท้นะคะ จากโรงงานมา แล้วก็ไฟท้ายของรุ่น D ค่ะคุณลูกค้าจะแยกซ้ายขวาส่วนตรงกลางเนี่ยค่ะ จะเป็นสปอยเลอร์นะคะ สีดำ ducktail นะคะ ก็หล่อๆสปอร์ตแบบนี้เลยการดีไซน์คันนี้จะต้องบอกเลยว่าคะแนนเต็มร้อยมากๆเลยค่ะ และนี่ค่ะ งานสเกิร์ตที่เจี๊ยบมีการเสริมหล่อให้กับคุณลูกค้าเห็นไหมคะ diff sensor ตัวนี้จะใช้เป็นสีดำด้านนะคะ ก็คือกันรอยขูดขีดได้ดีนะคะ เพราะว่าสีดำด้านเนี่ยข้อดีของเขาคือเขากันรอยอยู่แล้วค่ะคุณลูกค้า แล้วก็เนี่ยค่ะ เส้นสายตัวนี้จะเป็นเส้นสายสีเดียวกับตัวรถนะคะ เซ็นเซอร์หลังมาจากโรงงาน 4 จุดพร้อมกล้องมองหลังค่ะ นี่คือการดีไซน์นะคะของ MG4D ของเจี๊ยบนะคะ ที่มีการติดตั้งให้และรถคันนี้นะคะ จะมีการติดตั้งประตูท้ายไฟฟ้าให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ ส่วนอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ที่เจี๊ยบมีให้นะคะ คุณลูกค้า รับรถกับเจี๊ยบคุณลูกค้าจะได้ชุดตกแต่งนะคะ ครบอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชุดสเกิร์ตประตูท้ายไฟฟ้าคุณลูกค้าสามารถเลือกได้เลย แล้วก็ ส่วนโช้คเก่าค่ะ เจี๊ยบก็มีการนำกลับให้นะคะ แล้วก็มีรายการของแถมค่ะ ก็คือชุด home charger กับตัวชุดชาร์จฉุกเฉินนะคะ เราก็มีให้คุณลูกค้าครบเลยนะคะ ก็นี่คือการดีไซน์ของรถคันนี้ บอกเลยว่ารถคันนี้คือจัดเต็มมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวชุดแต่งรอบคัน คุณลูกค้าสามารถเลือกแบบตามความชอบได้ ไปดูความหล่อนะคะ ของภายในของรถคันนี้กันดีกว่าค่ะ ภายในของรถคันนี้นะคะ เริ่มจากหน้าจอเลย หน้าจอคุณลูกค้าจะได้ขนาด 12 นิ้ว ขนาดใหญ่มาก แล้วก็เห็นไหมคะ ฟอนต์ขนาดใหญ่ค่ะคุณลูกค้า ดูแล้วเคลียร์ตามากๆเลย พวงมาลัยก็จะเป็นแบบ multifunction นะคะ แล้วก็เวลาคุณลูกค้าขับขี่ไปอ่ะ ปุ่มดาวค่ะ คุณลูกค้าสามารถเลือกปุ่มอ่ะกดอะค่ะ เคอร์ได้ด้วยเคอร์1เคอร์2เคอร์3นะคะ ก็ดูที่ความหน่วงที่คุณลูกค้ารู้สึกขับแล้วมันไม่เวียน แล้วตัวเนี้ยมันก็เป็นจุดที่คุณลูกค้าสามารถเลือกการขับขี่ได้เลยนะคะ ซึ่งเวลาที่คุณลูกค้ามารับรถกับเจี๊ยบแล้วก็กับทีมงานเจี๊ยบอะค่ะ น้อง product ของเจี๊ยบเขาจะอธิบายทุกอย่างของฟังก์ชันของรถคันนี้ให้แบบครบและละเอียดมากๆเลยนะคะคุณลูกค้า ส่วนหน้าจอแสดงสถานะรถค่ะ ก็จะเป็นขนาด 7 นิ้วเหมือนเดิมค่ะ การใช้เกียร์นะคะ ก็ยังเป็นแบบหมุนซ้ายหมุนขวานะคะ กดตรงกลางเป็นปุ่ม P นะคะ เบรกมือไฟฟ้าระบบ auto brake hold มีให้ครบ ที่วางแก้วน้ำ2ตำแหน่ง แล้วก็นี่ที่วางของสัมภาระกระเป๋าใบใหญ่ ก็คือต้องบอกเลยว่าสิ่งอำนวยความสะดวกค่ะของ MG4D รุ่นนี้คือเขาจัดมาค่อนข้างครบมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเจี๊ยบนะคะจะมาสรุปโปรโมชั่นนะคะของรถคันนี้กันดีกว่าว่าเจี๊ยบมีอะไรให้กับคุณลูกค้าบ้างสำหรับรุ่นนี้ค่ะ มาฟังกันเลยค่ะ สำหรับโปรโมชั่นของรถคันนี้นะคะ คุณลูกค้าโปรดาวน์ต่ำออกรถเพียง0 บาทนะคะ เรายังจัดให้อยู่นะคะ แต่คุณลูกค้าจะต้องมีประวัติเครดิตค่อนข้างดีนะคะ รายได้ชัดเจนนะคะ เป็นพนักงานบริษัทหรือข้าราชการผ่านง่ายมากๆเลยค่ะ เราจะมีเจ้าหน้าที่นะคะ ไปทำเอกสารให้คุณลูกค้าถึงบ้านเลยนะคะ ไม่ว่าคุณลูกค้าจะอยู่จังหวัดไหนของประเทศไทยก็สามารถซื้อรถกับเจี๊ยบได้นะคะ ส่วนโปรโมชั่นดอกเบี้ยพิเศษนะคะกรณีคุณลูกค้าดาวน์ตั้งแต่ 25% ขึ้นไปนะคะ ดอกเบี้ยอยู่แค่ 1.79 เท่านั้นเองค่ะ ชุดแต่งนะคะ คุณลูกค้าสามารถเลือกได้เลยว่าชอบแบบไหนนะคะ เจี๊ยบมีให้เลือกหลากหลายค่ายมากๆเลยนะคะสำหรับชุดแต่งรอบคันค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ใครอยากได้รถแต่งสวยๆแบบนี้นะคะ ฝากติดตามนะคะเพจ MG เจี๊ยบแล้วก็ YouTube ของเจี๊ยบด้วยนะคะ search ง่ายๆเลย ถ้าจำไม่ได้ว่าช่องของเจี๊ยบคืออะไรนะคะ ไป search ที่ Google เลยค่ะ MG เจี๊ยบนะคะ และจะเจอเจี๊ยบทุกช่องทางเลยค่ะ วันนี้นะคะ ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ สายด่วนค่ะ โทรมาปรึกษาการจัดไฟแนนซ์เจี๊ยบได้นะคะ 092-991-4965 ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เจี๊ยบด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ